ทำความรู้จักวิว กุลวุฒินักแบดมินตันชายเบอร์ 1ของไทย สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ คว้าเหรียญแรกในโอลิมปิกให้กับวงการแบดมินตันไทย เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับวิว กุลวุฒิที่ได้เข้ามาเล่นโอลิมปิกครั้งแรกในปารีสเกม 2024 นอกจากนี้ยังเคยคว้าแชมป์แบดมินตันของโลกมาแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมในปี 2023 ที่สำคัญยังถือเป็นแชมป์ชายเดี่ยวคนแรกของไทย และเป็นนักแบดมินตันคนที่ 3 ของประเทศไทย ต่อจากเมรัชนกอินทนนท์ประเภทหญิงเดี่ยวเมื่อปี 2013 และบาสเดชาพลผัววรานุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยแชมป์โลกคู่ผสมเมื่อปี 2021 สำหรับกุลวุฒิ วิทิตศานต์เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2544 ปัจจุบันอายุ 23 ปี เป็นมือวางอันดับ 8 ของโลก สังกัดทีมแบดมินตันบ้านทองหยอด ส่วนสูง 180 เซนติเมตร เป็นบุตรของนายณัฐวัฒน์และนางณัฐกนกวิทิการ มีน้องสาว1คน คือนางสาวสรันรักษ์วิทิการ เป็นนักกีฬาแบดมินตันเช่นกัน ศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนปิยพงศ์วิทยา ปัจจุบันศึกษาต่อในแบบการศึกษานอกระบบโรงเรียนวิว กุลวุฒิมีฮีโร่ในดวงใจ อย่างลีชองเวย นักกีฬาแบดมินตันชาวมาเลเซีย เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก 3 สมัย เริ่มเล่นแบดมินตันเมื่ออายุ 7 ปี จากการที่มีคุณพ่อเป็นโค้ชกีฬาชนิดนี้ ต่อมาเริ่มทำการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อลงการแข่งขันระดับยุวชน และเยาวชนในสังกัดชมรมแบดมินตันเสนานิคม ภายใต้การดูแลของไตรรงค์ลิ่มสกุล และเมตไตรอมาตยกุล จากนั้นเมื่ออายุ 13 ปี ก็ได้ย้ายเข้าร่วมกับโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด จากนั้นก็ได้สร้างผลงาน คว้าแชมป์ระดับเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รุ่นอายุต่ำกว่า 14 ปี และฟอร์มยังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำผลงานในระดับเยาวชนนานาชาติ อายุต่ำกว่า 19 ปี คว้าแชมป์เยาวชนชิงแชมป์โลก 2017 ด้วยวัยเพียง 16 ปี 5 เดือน นับเป็นแชมป์เยาวชนโลกประเภทชายเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย จากนั้นก็ป้องกันแชมป์รายนี้ได้สำเร็จ เมื่อปี 2018 และ 2019 รวม 3 สมัยติดต่อกันจากนั้นก็คว้าแชมป์เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเมื่อปี 2019 จากประเภทชายเดี่ยวและทีมผสม ส่วนผลงานในศึกกีฬาซีเกม 2022 ประเทศเวียดนาม คว้าเหรียญทองประเภทชายเดี่ยวกับประเภททีมชายมาครอง ส่วนในระดับอาชีพ วิว กุลวุฒิคว้ารองแชมป์สเปนมาสเตอร์ 2020 สวิสโอเพ่น 2021 เวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2021 และชิงแชมป์โลก 2022 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยทั้งหมดเป็นการพ่ายแพ้ให้กับวิกเตอร์ อาเซลเซน นักแบดมินตันจากเดนมาร์ก วิว กุลวุฒินักแบดมินตันหนุ่มไทย ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์เยอรมันโอเพ่น 2022 อินเดียโอเพ่น 2023 ไทยแลนด์โอเพ่น 2023 และล่าสุดแชมป์โลก 2023 ในโอลิมปิก 2024 ซึ่งถือว่าเป็นโอลิมปิกแรกของกุลวุฒิก็สามารถฝ่าด่านล้มฉือยู่ฉีมืออันดับ 1 ของโลก ชาวจีนในรอบ 8 คนสุดท้าย ก่อนจะชนะลีซีเจียชาวมาเลเซีย ผ่านเข้าสู่รอบรองชิงชนะเลิศ แม้สุดท้ายจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน แพ้ให้กับวิกเตอร์อาเซนเซน คู่ปรับเก่าจากเดนมาร์กในรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ถือว่าเจ้าตัวสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงิน ซึ่งเป็นเหรียญรางวัลแรกของทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกได้สำเร็จ